ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับกันเหมือนเดิมนะครับ กับแอดจำนองพาม่วนเด้อนะครับ วันนี้ก็แอดจำนองพาม่วนจะมีแนวทางนะครับเนาะเอาแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรของแอดเอง นะครับ มาลงให้กับ FC นะครับเนาะได้เอาไป ซื้อนะครับรัฐบาลลาวกันวันนี้2 ทุ่มครึ่งเด้อยังทันอยู่นะครับเนาะนะครับ วันนี้มีแนวทางนะครับเนาะมีแนวทางนะลาวพัฒนานะครับเสีย สูตรของแอดเองนะครับเนาะสูตรของแอดเองนะครับ วันนี้ก็อยากเอามาฝากนะครับเนาะก็เป็นเพื่อเป็นแนวทางเด้อนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ แอดจะลงเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเนาะนะครับให้ FC ก็พิจารณาดูก่อนก็ได้นะครับเนาะพิจารณาเบื้องก่อนนะครับเนาะ ชอบ ตัววิ่งนะครับ หรือว่าชอบ ตัวไหนก็ตามนะครับ ถ้าชอบตัววิ่งก็เอาตัววิ่งไปซื้อนะครับเนาะนะครับ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นะครับ ส่วนของเซียนรุ่นนะครับเนาะนะก็ได้ลงไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะของเซียนรุ่นลงไปแล้วนะครับเนาะให้ FC ไปไล่เบิ้งนะครับเนาะถ้ากดติดตามมันก็จะเห็นนะครับมีของเซียนรุ่นนะครับเนาะนะแล้วก็เซียนลำปาวนะครับเนาะที่ลงหวยลาวพัฒนาไปนะครับเนาะวันนี้จะลงของแอดเองนะครับเนาะของแอดจำนองพาม่วนนี่แหละนะครับเนาะ จะลงให้ FC ได้ชมได้ฟังให้ดูกันนะครับเนาะเอาไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับเนาะนะครับวันนี้นะครับเนาะ เมื่อเช้านี้ก็มีFC นะครับของเซียนรุ่นนะครับเนาะโทรมาสอบถามว่าลงยังนะครับเนาะ ก็บอกว่าลงแล้วนะครับเนาะลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของเซียนรุ่นนะครับเนาะวันนี้ก็ไปลุ้นกันนะครับเนาะขอให้เข้าอีกเด้อของเซียนรุ่นนะครับเข้า3ตัวแตกคือเข้าเด้อนะครับเนาะอ่ะวันนี้มาลุ้นของแอดจำลองบ้างนะครับเนาะนะแอดจำลองพาม่วนวันนี้ก็มีแนวทางคือกันนะครับเนาะ เอาไปให้ FC ได้ลุ้นกันนะครับเนาะว่าที่เข้าบอ <laughs> เอาไว้เป็นเพื่อนเป็นแนวทางเด้อนะครับ FC นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับไม่มีผู้ใดหู้ได้ว่ามันจะออกตัวใดนะครับนะรัฐบาลลาวนี่ออกตัวซ้ำๆกันอยู่หันละนะครับเนาะบางเทียก็เบิ้ลบางเทียก็ซ้ำกันอยู่หันละนะครับเนาะนะมันเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเอา เบาหลายครับไปเบิ่งกันนะไปเบิ่งกันเลยนะครับ ตัวใดนะครับเลยจะไม่ทันนะครับเนาะ ครับผม มาดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับว่าเซียนรุ่นเซียนรุ่นมาสั่นนะครับของแอดจำนองนะครับ พาม่วนนะครับจะให้ตัวไหนนะครับ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเนาะ คำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะ จากช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะอ่ะมาดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับแอดก็ให้เลขวิ่งนะครับ วิ่งไปที่ 3 ตัวนะครับเนาะ นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็ นี่ครับ เน้นไป2ตัวนี้เด้อนะครับเนาะ เน้น2ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว5กับให้เน้น5กับ6นะครับเนาะ5กับ6นะครับเนาะ อ่ะเรามาดูตัวเลขกันเลยนะครับเนาะเพื่อไม่เสียเวลานะครับตัวเลขนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเนาะ58 59 50 51 52นะครับถ้า6 6ก็68 69 60 61 62นะครับนี่แถวนี้เป็นแถวตัวกันเด้อ7 78 79 70 71 72นะครับ ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะช่อง จำนองพาม่วน นะครับ0 6 2 5 3 9 7 6 6 9นะครับเนาะนะผู้ใดมีแนวทางดีๆนะครับเนาะที่จะเอามานะครับ นำเสนอนะครับเนาะก็ติดต่อได้นะครับทางช่อง นะครับ จำนองพาม่วนนะครับเด้อ FC นะครับเนาะนี่ครับเบอร์ 0625397669นะครับเนาะ แล้วก็ นี่ก็แอดลงเป็นงวดแรกนะครับเนาะงวดแรกนะครับเนาะแล้วก็จะพยายามลงให้ทุกวันนะครับเนาะถ้าผิดถูกก็ขออภัยเด้อนะครับเนาะ นะเอาไว้ดูก่อนก็ได้เด้อ FC นะครับเนาะดูก่อนก็ได้นะครับดูก่อนก็ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเนาะ นะเดี๋ยวเพื่อ ตัดสินใจผิดพลาดนะครับเนาะให้ชมดูไว้ก่อนนะครับเนาะ นะครับเน้นแถวนี้นะครับเนาะเน้นแถว6 5กับ6นะครับเนาะ นะ59 50กลับด้วยเด้อนะครับมันจะหลายตัวจักน้อยนะครับเนาะ60 78นะครับแล้วก็70นะครับเนาะFC นะครับ ก็มี58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 78 79 70 71 72นะครับเนาะ นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเด้อนะครับเนาะ นะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ นะ3ตัวก็ 059นะครับเนาะ 470 506นะครับนะ นี่เป็นสูตรของแอดเองนะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อวันนี้ก็เป็นวัน พุธ นะครับงวดวันนี้งวดวันพุธเด้อนะครับ นะก็เป็นแค่แนวทางนะครับ FC นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเอาไป ซื้อกันนะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลลาวนะครับเนาะเย็นนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับเนาะนะครับไปลุ้นกันนะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับเนาะ FC นะครับเนาะเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันออกตัวไหนนะครับแอดลงให้เป็นงวดแรกนะครับวันนี้เป็นงวดแรกนะครับเนาะนะครับเราก็จะลงให้ทุกวันทุกวันนะครับทุกวันที่หวยลาวออกนะครับเนาะแล้วก็ฮานอยนะครับที่ฮานอยลงทุกวันนะครับเนาะไปติดตามได้เลยนะครับเนาะเข้าทุกวันนะครับเนาะนะส่วนมากก็จะเข้าเฉพาะกิจนะครับเนาะเข้าทุกวันนะครับเนาะนะสำหรับฮานอยก็เข้าทุกวันนะครับ FC นะครับเนาะไปติดตามเบิ้งนะครับเนาะผู้ใดได้กดติดตามไว้ก็ไปกดเข้าเบิ้งเด้อนะครับว่า ฮานอยมันเข้าบ่นะครับเนาะนะก็ให้ไปติดตามเบิ้งนะครับเนาะติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ FC ของเซียนรุ่นนะครับเนาะนะครับก็ที่รัฐบาลลาวนะครับเนาะก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับเนาะปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ FC นะครับมีน้ำจิตน้ำใจนะครับมอบให้กับเซียนรุ่นนะครับเม็ดเล็กน้อยๆเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะถือว่าเป็นน้ำใจนะครับนะถือว่าเป็นน้ำใจนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้ ถูกโชคดีมันหมานกันทุกคนเด้อสำหรับหวยลาวพัฒนาเย็นนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับไปดูไปจัดกันเลยนะครับเนาะสวัสดีครับผม